เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะจะให้ผมถ่ายแบบทั้งหมดเลยมันน่าจะนานเดี๋ยวผมไปคัดแบบแจ่มๆให้เลยนะครับสำหรับสายรถเก๋งหลักหมื่นไม่เกินแสนหรือว่ารถเก๋งแสนต้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงกระบะไม่เกินแสนแล้วก็กระบะแสนต้นนี่ฮะประมาณนี้นะครับเครื่องก็เป็นตัว สอง เค ดี เอฟ ที วี นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับของ Tiger เลยนะครับตรงรุ่น นี่ประมาณนี้นะครับสองคันนี้นะครับไม่เกินแสนแน่นอนครับหลักหมื่น สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ที่บริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับสาขาโคราชนะครับก็จะมาเลือกดูรถนะครับที่เขาจะมีการประมูลในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับต้องบอกว่ารถเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับราคามันมีการปรับลงมาเรียกว่าโอ้โหคือแบบหลายหมื่นนะครับ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเป็นอย่างต่ำนะจากที่เขามีการปรับมานะครับและมีรถให้เลือกเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจกระบะแบบราคาไม่เกินแสนหรือว่าแสนบวกลบเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนรวมไปถึงรถเก๋งราคาจบประมูลประมาณสักหลักหมื่นอะไรเงี้ยหรือว่าแสนบวกลบนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะฮะในด้านหลังผมเดี๋ยวผมให้ดู นะครับยาวไปจนสุดนู่นเลยข้างหลังเลยแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับก็มีการประมูลเช่นกันนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะฮะเดือนกรกฎาคมเนาะนี่ฮะเยอะมากๆด้านหลังผมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ เป็นไงฮะ นี่ครับโซนมอไซค์นะวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็รถเก๋งรถกระบะก็จะเป็นวันที่สามสิบนะด้านหลังผมโอเคเดี๋ยวผมพามาเดินดูมอไซค์ก่อนนะครับว่ามันมีรุ่นไหนคันไหนน่าสนใจบ้างครับนะครับก็จะเป็นทางด้านมอไซค์นะครับที่จอดรอประมูลนะในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยฮะคันด้านหน้าก็จะเป็นพวกเวฟร้อยร้อยสิบอะไรเงี้ยนะครับ ใครสนใจครับหรือมองหารถมอไซค์เอาไว้ใช้งานนะครับมาลองประมูลใช้ดูนะครับผมการันตีได้เลยครับแต่ละคันนี้คือคัดมาแล้วนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างได้เลยทีเดียวนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับโอ้โห หลายคันอยู่เด้อดิฮะ นะฮะจอดเรียงกันเป็นตับๆอย่างนี้เลยนะโอ้โหมีทุกสีนะเขียวส้มชมพูแดงฟ้าเหลืองโอ้โห เยอะจะจัดดำ นะไม่น้อยนะสกูปปี้นี่ฮะนี่สกูปปี้ ยังไงฮะ โอ้โหดูสิ แล้วก็โซนทางด้านนี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะอีกทีเดียวนะครับน่าจะเป็นรอบถัดไปนะครับที่ไม่ใช่วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ นี่ฮะสกูปปี้ไอฮอนด้าคลิกนะครับเวฟร้อยร้อยสิบไอนะครับ M Slash มีทุกอย่างอ่ะนะฮะคือผมมองว่าครบเลยนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อแน่ๆนะครับที่มีการประมูลนะเร็วๆนี้นะอย่างวันจันทร์นะครับแล้วก็รอบถัดไปด้วยนะครับ ดูนะฮะอันนี้เฉพาะแค่โซนมอเตอร์ไซค์นะ นี่ครับโอ้โหก็สำหรับใครที่มองหารถมอเตอร์ไซค์นะครับเอาไปใช้งานนะครับลองเข้ามาประมูลดูได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมดูรถก่อนวันประมูลจริงได้นะครับนะฮะอย่างวันจันทร์นะครับที่เราจะมีการประมูลมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะฮะวันอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับ ดูสิครับเป็นไง บิ๊กบงบิ๊กไบค์ก็มี นะครับโอ้ทางด้านนี้ก็ร้อยสิบร้อยสิบไออะไรเงี้ยนะครับดูดิก็ประชาสัมพันธ์กันอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มอเตอร์ไซค์อยากจะเข้าร่วมประมูลนะครับผมก็ค่อนข้างชัวร์นะว่ามีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อแน่นอนครบๆจุกๆแน่นอนนะครับส่วนเรื่องสภาพนะครับถ้าถามผมนะความเห็นส่วนตัวนะครับจากที่ผมเดินดู ไปรายคันนะในแต่ละรุ่นนะครับก็มองว่าคือเข้าประมูลไปเนี่ยจบไปเนี่ยคือเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเต็มที่ผมให้เลยแค่ล้างแต่อย่างบางคันไม่ต้องล้างเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับพีซีคันเนี้ยดูดิ นะครับช่ำๆแจ่มๆอย่างเงี้ยคือไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะผมว่านะครับก็สามารถที่จะเอาใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับวันจันทร์นี้นะที่จะมีการประมูลมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ฮะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นร้อยอ่ะนะฮะแล้วก็จอดอยู่ทางด้านนี้ก็เช่นกันก็อีกเยอะอีกจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นรอบถัดไปเนาะรอระบายอยู่ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปดูทางด้านรถยนต์กันบ้างครับรถเก๋งรถกระบะครับโอเคครับก็มาดูรถเก๋งแล้วก็รถกระบะกันบ้างนะครับก็ไล่ไปเลยนะอย่างคันนี้ครับลำดับที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ทางด้านนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่คือเรียงไปจนสุดนู่นนะครับแล้วก็กลับมาเรียงไปใหม่อะไรเงี้ยนะอย่างข้างๆกันเนี่ยก็เป็นลำดับที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไล่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างถ้าเป็นแถวหน้านี้เอาเฉพาะแถวหน้าอย่างเดียวนะครับนี่ฮะเป็นรถเก๋งทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูว่าน่าสนใจไหมนะครับอย่างพวก Toyota Vios นะครับโอ้โหดูดิแต่ละคันตำหนิหาไม่เจอ <laughs> ดูดิ ช่ำๆที่สวยอย่างนี้เลยดูดิเปิดให้เห็นกันจะๆอย่างนี้นะไม่มีหมกเม็ดนะฮะดูดิ คือเราแบบไม่ต้องดูเยอะผมว่านะครับการที่จะมาดูรถประมูลนะครับคือเวลาที่เขาสตาร์ทขึ้นลานเราก็เห็นอยู่แล้วนะพวก action เครื่องยนต์นะครับแอร์เอออะไรเงี้ยเราก็ตรวจสอบได้ตอนเขาขึ้นลานประมูลแต่ถ้าใครแบบอยากเอาชัวร์นะผมแนะนำนะให้เข้ามาก่อนเนาะแล้วมาเดินดูสภาพภายนอกภายในอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับเนี่ยตัวรถมีตำหนิอะไรไหมนะครับเนื้อสีบางหรือเปล่าเนี่ยฮะเรามาสามารถเคาะดูได้นะครับเนี่ยอย่างยาริสคันเนี้ยดูสิ ยังไงฮะ คือตำหนิภายนอกไม่มีเลยเนี่ยดูดิ ไม่มีตำหนิเลยภายในก็เปิดดูได้ครับเนี่ย สามารถที่มาแกะดูเนี่ยนะครับพวกตะเข็บเนี่ยฮะดูดิ เนี่ยอ๋อแกะยากเดี๋ยวนะเนี่ยครับเนี่ยเราก็มาแกะตะเข็บอย่างเงี้ยดูได้ครับเนี่ยเห็นไหมเดิมโรงงานเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอย่างเงี้ยนะครับคือเขาเรียกอะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาที่เรามาประมูลนะเราจะได้หมายตาไว้เนี่ยอย่างคันเนี้ยลำดับที่อ๋อน่าจะประมาณยี่สิบป่ะผมไม่ชัวร์เนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับดูดิภายในเป็นไงฮะโอ้โห ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วการันตีเลยดูสิเป็นไงฮะ คือภายนอกอย่างเงี้ยบางๆอย่างเงี้ยสภาพห้องเครื่องดูดิไม่มีเยิ้มนะครับเต็มที่ก็ค่าฝุ่นดินแดงแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่ารถก็อาจจะยังไม่ได้ล้างดูดิมาร์กโรงงานอยู่ครบๆอย่างนี้ นะฮะ ก็เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับอ๋ออันนี้ลำดับสิบเก้านะครับสำหรับยาริสคันนี้นะเนี่ยถัดมานิสสันอเมร่านะครับดูดิ คานหน้าเดิมๆโรงงาน นะครับ ภายนอกหาตำหนิไม่เจอเลยอะอย่างเงี้ยนะฮะ ซิตี้ตัวนี้ทีเด็ดนะโอ้โหเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยในลานจบกันหลักไม่ถึงแสนแล้วอ่ะดูดิเป็นไงฮะสภาพ ราคาตลาดซื้อขายก็แสนกว่าบาทนะครับแต่ดูนะข้างในเป็นไงบ้างสภาพเราเห็นหมดอะนะครับไม่ใช่ว่าเราประมูลแบบเราไม่เห็นตัวรถไม่เห็นสภาพไม่เห็นอะไรเลยครับเนี่ยคือเราสามารถเข้ามาดูได้นะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นทุกอย่างนะครับสามารถแกะดูได้นะครับตรงเนี้ยเป็นไงเนี่ยเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คอ่างเดิมโรงงานนะครับเบาะขาดไหมชำรุดหรือเปล่าคอนโซลด้านในบวมไหมช่องแอร์ครบหรือเปล่ามีจงมีจอมาให้อะไรเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับเนี่ยเป็น paddle shift นะครับเนี่ยฮะจะมี paddle shift ให้นะครับ ก็นะฮะตามนั้น <laughs> คือผมว่าดีตรงที่ว่าแบบเราสามารถที่จะแบบมาเดินดูรถมา scout ก่อนหรือว่ามาหาข้อมูลตัวรถคันดังกล่าวก่อนนะครับคือเราหมายตาคันไหนเนี่ยเราก็มาดูนะครับพอถึงวันประมูลจริงๆนะครับเราก็รอประมูลนะครับว่ามันไอ้คันที่เราสนใจเนี่ยสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงเขาจะขับมาให้เราดูอะไรประมาณเนี้ยนะครับนี่ฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะเฮ้ยแอบดูด้านหลังนิดนึง Mazda พี ที ห้าสิบ Pro ในโฉม cab ยกสูงนะ Hi-Racer ครับก็เนี่ยฮะมันก็มีให้เราดูอย่างเงี้ย mark เดิมโรงงานไหมน็อตกงน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงสภาพเครื่องยนต์น้ำมันเยิ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ตรวจสอบได้เลยเนี่ยอ่ะท่อไอดงไอดีแตกหรือเปล่าคานหน้าเนี่ยอ่ะ mark ยังอยู่อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยก็เดิมโรงงานละ ซุ้มซอกไม่เป็นสนิมนะครับไม่ผ่านน้ำนะครับ เนี่ยไม่มีรอยปะผุเชื่อมอย่างใดอะไรเงี้ยคือเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันดูได้นะง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเปิดภายในดูอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่าทุกวันนี้นะครับการที่จะเข้าประมูลรถนะครับของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแฟร์นะครับเราสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับแล้วก็รอประมูลอีกทีนึงอะไรเงี้ยฮะทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกเอลคาร์นะครับอย่างอันนี้ก็คือเป็นมิลาด นะครับก็มีบีโอนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ มิลาดนิสสันมาร์ท อย่างพวกนี้นะครับเคสอย่างเงี้ยนะครับจบนะครับเต็มที่นะครับตอนนี้หลักหมื่นนะครับไม่ถึงแสนอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ นิสสันมาร์ทมิลาด อ่ามีบีโอด้วยแอตลาดก็มีนะเมื่อกี้ผมเดินดูไปแล้วนะครับ คือค่อนข้างครบนะครับในรอบของวันอังคารวันที่สามสิบที่จะถึงนี้นะครับดูสิอันนี้นะด้านนี้รถเก๋งนะครับด้านหลังมีกระบะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหนี่ครับอย่างคันนี้เลย Isuzu D-Max Highlander X Series นะครับผม ไงฮะสภาพตัวรถภายนอก โอ้โห สีสันนี่คือแบบ ไม่มีตำหนินะฮะดูดิกล้องหลังโอเคยังอยู่ ตามนี้ได้แอบดูภายในนิดนึงเฮ้ยคันนี้ แม่น่าสนใจนะ ผมว่า เอฟ ซี แฟนเพจเนี่ยชอบแน่ๆนะครับสภาพตัวนี้โอ้โหเกียร์ออโต้ด้วย หืม เนี่ยฮะเบาะ X Series อย่างนี้ เกียร์ออโต้โอ้โห ไม่เจ้า วิภายในคือแจ่มจัดๆอะกล้องเครื่องดูดีอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหภายในสวยด้วยครับ X Series คันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบห้านะครับใครที่สนใจสเปคอย่างนี้นะครับเนี่ยโอ้โหผมมองว่านะผมสเกลไว้ก่อนเลยเนี่ยตัวเนื้อสีภายนอกนะครับไม่มีตำหนิภายในไม่มีตำหนิห้องเครื่องล่ะเดี๋ยวดูให้โอ้โหนี่ครับแต่ห้องเครื่องนะ ไม่มีฝาบนนะนี่ครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้วเนี่ยผมดูให้เลยเนี่ย <laughs> เนี่ยเพจเดิมโรงงานนะครับดู ซุ้มซอกเป็นไงนะครับถือว่าได้นะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานคานไม่เคยชนนะครับท่อร่วม อินเตอร์ท่อไอดีทุกอย่างโอเคครับดูดีนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่มีฝาครอบบนนะครับอย่างนี้ ตามนั้นนะครับก็เนี่ยฮะผมว่าเนี่ยถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วจะเข้าประมูลนะครับก็อย่างน้อยๆนะผมก็ดูเป็นไกด์อ่ะเป็นแนวทางให้แล้วนะครับส่วนหนึ่งคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันมากนะครับ Vios ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแล้วแน่เลยเนี่ย โอ้โห มีเกจมันเต็มรถเลยแต่สภาพเครื่องนี่คือเหมือนจะเครื่องเดิมนะครับไม่ไม่เยิ้มนะ นะครับแห้งๆอย่างนี้นะฮะ เครื่องน่าจะเดิมครับดูสิครับน็อตฝาไม่มีขยับเลยนะครับดูน็อตแก้ม โอ้โหแล้วแก้มโคตรบางนะลำดับที่อะไรเนี่ยหนึ่งศูนย์แปดนะอ่ะผมสเกลให้ก่อนเลยสีสันภายนอกคือไม่มีริ้วรอยนะไม่มีตำหนินะครับสภาพห้องเครื่องคือดูดีนะ ซุ้มซอกต่างๆเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับเนี่ยดูสิทางด้านภายในนะครับ โอ้โห ไงฮะ เกียร์โต้ขั้นบันไดแบบนี้นะครับพวงมาลัยเบาะคนขับขาดนิดเดียวนะครับ หน้าปัดเดินไม้โอเคครับมีเกจไม้อะไรติดมาด้วยนะครับแต่น่าจะเกจหลอกนะเพราะว่าเครื่องไม่ได้ทำนะครับ ดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับโอ้โหสะอาด เฮ้ยนะลำดับที่ร้อยเท่าไหร่สักอย่างนี่แหละครับน่าสนใจนะปีสองพันสิบเอ็ด มียางแม็กล้อเล นี่ดูดิ สวยนะเป็นเจไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ตามนี้ผมว่าน่าสนใจนะ Vios ปีสิบเอ็ดคันนี้ครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะผมจะบอกยังไงดีคือมันเยอะมากจริงๆครับดูสิ อย่างนี้เลโวโหดูดิสวยๆอย่างนี้เลยนะใหม่ๆอย่างนี้เลยนะร้อยสอง นะครับวีโก้ เอ่อมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอย่าง เอ็น พี สามร้อยคันเนี้ย ดูสิ สภาพเป็นไงมาเจ้า โคตรเดิมอ่ะ <laughs> โอ้มีแค่คราบฝุ่นแดงอย่างเดียวแล้วดูดิโอ้โหแก้มบางจัดจัด โคตรบางเลย ด้วยตัวสองพันห้านะครับคันนี้สองพันห้าเทอร์โบโอ้โหสภาพภายใน อือหือเสียดายครับภายนอกคือไม่มีตำหนินะครับ แต่ภายในนี่คือฝุ่นแบบเยอะมากนะครับอย่างเงี้ยราคาจบไม่แรงนะครับสำหรับพวกเอ่อ เอ็น พี สามร้อยแบบนี้นะครับ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสายกระบะแบรนด์รองที่น่าสนใจทีเดียวมาดูวีออสอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่มองหาหรือสนใจนะครับรถเก๋งงบประมาณสักแสนบวกลบนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูข้างในก่อน โอ้โหหัวเกียร์ซิ่ง นะครับอ่ะสภาพประมาณนี้ภายในนะ นี่ครับ โอเคนะไม่แย่นะครับล้างทำความสะอาดผมคิดว่า ก็น่าจะจบจบอะเบาะยังสวยอยู่เลยด้านหลังไม่มีขาดเลยเบาะสวยมากครับ สีสันภายนอกนี่ก็คือดูดิไม่มีรอยบุบนะสำหรับวีออสคันนี้นะ ไม่บุบไม่แตกไม่หัก โอ้โหเป็นไง ดูดีนะดูดีอยู่ ก็คือราคาเนี่ยจบไม่เกินแสนนะครับประมาณนี้อุ้ยนี่ไงตำหนินิดนึงนะครับนี่นี่กันชนหน้านะครับโอ้โหอันนี้ เรียกว่าแบบถือว่าเล็กน้อยสำหรับผมนะไอ้พวกกันชนเนี่ย <laughs> ซื้อใหม่ใส่เลยครับผมว่านะครับเจ็ดแปดร้อยนะครับรีวิวอะไรมือสองก็เยอะอยู่นะครับร้านที่เขาขายอยู่นะฮะไม่แรงราคานะสำหรับไอ้พวกกันชนประมาณนี้นะห้องเครื่องนะครับโอ้โห ก็ได้เดิมนะครับคานโอเคครับ เดิมสวยน็อตแก้มเดิมนะครับซุ้มซอกไม่มีสนิมเครื่องแห้งๆไม่เยิ้มนะครับ โอเคสภาพประมาณนี้ผมคิดว่ารถวิ่งมาไม่เยอะเต็มที่ผมให้เลยแสนกว่าๆแค่นั้นเองครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเครื่องหนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย คือถ้าวิ่งประมาณสัก ต่อให้วิ่งสองแสนสามแสนโลผมว่าก็ยังอึดอยู่ดีนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับรถเก๋งที่ใครแบบสนใจนะงบประมาณสักแสนบวกลบนะครับหรือว่าไม่ข้ามแสนเนี่ยวีออสโฉมเนี่ยเข้ามาดูได้เลยครับเยอะมากๆนะสำหรับโฉมประมาณนี้โอ้โหนี่คันนี้ครับ Honda Civic เอฟ ดี สีขาว โหแล้วดูดิ ล้อแบบนี้สีแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยสวยอยู่เด้อ ไงฮะสีภายนอกนะครับมันจะมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับอ่า Civic เอฟ ดี คันนี้นะครับ ดูสิฮะ ไม่ไม่แย่นะครับดูสวยครับแอบดูภายในนิดนึง ภายในโอ้โหเบาะ เฮ้ยได้อยู่นะด้านหน้าล่ะ โอ้โหเป็นไงฮะ แม่เจ้า อ่ะ สายนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับเราที่สำคัญนะราคาที่ปรับกันใหม่ตอนนี้นะคือราคายังถูกเลยนะครับนี่ฮะถ้าชมนี่ผมการันตีให้เลยผมคิดว่าจบไม่น่าเกินแสนนะครับ ดูดิทำ head มาแล้วด้วยนะ อ่ามี header เด้อคันนี้นะครับถ้าใครแบบอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเครื่องนี้น่าจะเดิมนะไส้เดิมนะจากที่ผมดูนะครับน็อตยังไม่ขยับเลย นะครับแต่ว่ามีทำ head มานะสำหรับ เอฟ ดี คันนี้ครับนี่ครับอย่างทางด้านนี้นะครับเนี่ยฮะเบนซ์ก็มีนะครับ สามห้าศูนย์หรือเปล่าคันนี้ สามห้าศูนย์ อี นะครับน่าจะใช่แหละไฮบริดนะครับ ทางด้านนั้นก็ น่าจะ Accord นะครับไฮบริดเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้มีแต่แบบพวกรถ gen ต่ำนะครับ gen สูงๆหน่อยก็มีครับดูสิโอ้ด้านข้างกันนี้ครับเป็น Honda Jazz นะครับ ราคาแจ๊สตอนนี้นะครับส่วนใหญ่จบน่าจะไม่เกิน หกหมื่น นะผมว่านะครับใครที่ชอบ Honda Jazz นะครับอยากจะเอาไปทำซิ่งอยากเอาไปใช้ขี่อะไรเงี้ยนะครับผมมองว่ามันก็น่าสนใจนะครับด้วยความที่มันค่อนข้างประหยัดนะครับแล้วก็ทรงมันไม่ตกรุ่นไม่ตกยุคนะฮะ นะครับก็มีนะสำหรับ Honda Jazz ถ้าใครสนใจนะโฉมประมาณนี้มาดูกระบะกันบ้างครับอย่างอันนี้ก็ D-Max เอส แอล เอ็กซ์ นะครับในโฉมน่าจะประมาณ ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยไม่ถึงแสนแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ร้านนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ จบได้เลยนะครับ สภาพห้องเครื่องก็ตามอ่าเขาเรียกอะไร <laughs> ตามทรงของ D-Max นะ น้ำมันเครื่องก็จะเยิ้มๆฉ่ำๆนะ สภาพประมาณนี้นะสำหรับ D-Max โฉมนี้ ภายในไม่แย่ครับคันนี้นี่ฮะภายในสวยมากแล้วก็ภายนอก อ๋อตำหนิไม่มีนะแค่มีรอยขีดข่วนนะครับ ข้างๆกันนะครับ ก็เป็นวีโก้นะครับลำดับที่ร้อยสี่นะครับเดี๋ยวแอบดูนิดนึงข้างในเป็นยังไง ว้าว โอ้เป็นแชมป์ด้วยนะครับ น่าจะเป็นแชมป์โฉมแรก Smart Cab นะครับนี่โอเค แชมป์โฉมแรกนะครับน่าจะปี สิบสอง นะ สำหรับสเปคประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อโตโยต้านะครับไฮลักซ์แชมป์นะครับ คือตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นโฉมนี้นะครับ จบกันก็ประมาณสักแสนกว่าบาทนะครับ เต็มที่แล้วนะครับ เนี่ยดูสิ คือไม่ได้แย่นะครับ ดูน็อตแก้มนะครับ เนี่ยคือมันเป็นแค่คราบฝุ่นคราบดินเฉยๆนะ คือถ้าล้างทำความสะอาดเนี่ยก็คือรถใหม่ดีๆนี่เองนะครับ เพราะว่าเนี่ยภายนอกก็ไม่แย่นะครับ เนี่ยเนื้อสีแบบคือบางๆอย่างนี้นะ ห้องเครื่องก็ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีฉ่ำนะครับแห้งๆอย่างนี้เลย ภายในก็ไม่แย่สวยอยู่แต่เสียดายนะครับคันนี้มีเจาะมานะครับนี่ เจาะมานะครับโอ้โหแต่ตัวถังบางเกิน นะครับก็เนี่ยอีกหนึ่งคันนะครับที่งบแสนกว่าบาทนะครับวีโก้แชมป์นะครับปีน่าจะสิบสองนะสำหรับโฉมนี้โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับอย่างหัวเดี่ยวนะครับแบบแบรนด์รองแบรนด์หลักอะไรเงี้ยกระบะเก๋งคือแบบต้องบอกว่าเยอะมากเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะจะให้ผมถ่ายแบบทั้งหมดเลยมันน่าจะนานเดี๋ยวผมไปคัดแบบแจ่มๆให้เลยนะครับสำหรับสายรถเก๋งหลักหมื่นไม่เกินแสนหรือว่ารถเก๋งแสนต้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงกระบะไม่เกินแสนแล้วก็กระบะแสนต้นเนาะเอาแค่สี่คันนี้พอแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูผมเจอแล้วเดี๋ยวมาเริ่มที่รถกระบะนะครับงบ หลักหมื่นกันก่อนเลยอ่ะไม่ถึงแสนแน่นอนนะครับอย่างคันนี้นะครับ Toyota Tiger ครับ ดี โฟร์ ดี นี่ฮะหนึ่งคันในโฉมแคปนะครับแล้วก็ข้างกันในคือตัวเดียวกันเลยนะ เป็น Tiger ดี โฟร์ ดี เช่นกันนะครับความมันเร็วเนาะ นะครับในโฉมแคปนี่ฮะประมาณนี้นะครับเครื่องก็เป็นตัว สอง เค ดี เอฟ ที วี นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับของ Tiger เลยนะครับตรงรุ่น นี่ประมาณนี้นะครับสองคันนี้นะครับไม่เกินแสนแน่นอนครับหลักหมื่นแล้วก็คันนี้ครับ เอส แอล เอ็กซ์ คันนี้ สองพันห้าร้อย เทอร์โบ rare item จะจัดผมบอกเลยเป็นเครื่องตัวเก่านะ นี่ครับเป็นเครื่องเดียวกันไอโฉมสุดท้ายแล้วนะครับนี่ เป็นไงฮะนี่ก็คือเป็นหนึ่ง rare item นะที่คนถามหาเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นปั๊มไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับคนจะไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ตัวนี้คนยังนิยมอยู่เครื่องอึดดูแลรักษาง่ายนะครับนี่ก็เช่นกันครับหลักหมื่นนะครับสำหรับ ดีแม็กโฉมแรก เอส แอล เอ็กซ์ นะครับในเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบตัวนี้นะ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับไทเกอร์ก็เช่นกันนะครับนี่ฮะ ใช้ได้นะครับการันตีแน่นอนเดี๋ยวผมมาเจาะแบบรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับก็เป็น ดี โฟร์ ดี ความเร็วอีกเช่นกันครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เนาะไอ้สองคันนั้นเป็นสีบรอนซ์ทอง นะครับก็อันนี้ก็หลักหมื่นอีกเช่นกันนะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งคันทางด้านนี้นะครับ นิสสันฟรอนเทียนะครับนี่ก็หลักหมื่นอีกเช่นกันนะสำหรับใครที่ มองหากระบะงบเท่านี้เอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนยิ่งฟรอนเทียคันนี้คือโคตรจบอ่ะผมบอกเลย อันนี้ผมไกด์ให้เลยนะใครที่สนใจอยู่นะลำดับที่เก้านะฟอนเทีย จบแน่นอนนะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คการันตีแน่นอนครับเครื่องยนต์ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสภาพประมาณนี้นะดูสิ คือสตาร์ททีเดียวติดด้วยซ้ำนะผมว่านะครับตำหนิมีแค่สีภายนอกนะครับรอยขีดข่วนบุบใหญ่ก็มีแค่ทางด้านนี้นะครับนี่ นี่นะครับที่เป็นตำหนิภายนอกที่จุดใหญ่ๆหน่อยนะครับส่วนทางด้านภายในโอ้โหล็อก ครับทางด้านภายในก็ไม่แย่ครับดูสวยดูสะอาดอยู่ดีไม่ดีแอร์น่าจะเย็นด้วยนะครับประมาณนี้นะสำหรับฟอนเทียก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมค่อนข้างที่จะเชียร์นะสำหรับใครที่อยากจะได้รถกระบะเข้าไร่เข้าสวนราคาหลักหมื่นไปใช้งานนะครับเนี่ยนิสสันฟอนเทียแล้วก็ข้างๆกันนะครับโตโยต้าไทเกอร์อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็นี่ฮะตำหนิภายนอก นะครับเป็นรอยขีดข่วนแต่ก็ไม่ได้มีบุบใหญ่เท่าไหร่นักนะฮะ ภายในไม่แย่นะครับคันนี้ภายในไม่แย่ไทเกอร์คันนี้ช่องแอร์อยู่ครบคอนโซลดูดีนะครับสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน โอเคฮะสภาพห้องเครื่องก็ไม่แย่นะครับ น่าจะสตาร์ทติดใช้งานได้ปกติโอ้โหแต่ว่ามีคราบน้ำมันเก่านะครับ น่าจะเป็นซีลนะครับสำหรับไทเกอร์ประมาณนี้นะ โอเคฮะก็นะครับอยู่ในงบหลักหมื่นเช่นกันนะครับนี่ฮะบางๆอย่างนี้นะครับตำหนิ สีภายนอกก็คือแบบมีริ้วรอยตามการใช้งานปกติ นอกนั้นก็โอเคครับดูพร้อมๆอยู่นะสำหรับงบเท่านี้นะหลักหมื่นแถมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถกระบะงบหลักหมื่นนะครับมาสด้าไฟเตอร์นี่ก็หลักหมื่นนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับมีตำหนิเห็นชัดๆเลยคือ ยางหน้าขวารั่ว นะครับนอกนั้นตัวรถถือว่าตามสภาพการใช้งานบุบใหญ่ชนหนักไม่มีนะครับก็จะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับฝาหลังก็มีผุนิดหน่อยนี่ทางด้านนี้แต่ด้านในไม่ผุนะแอบดูไปแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูภายในนิดนึง ปึ๊บ ทางด้านภายในเฮ้ยจอสีเงิน smart cab ปะเนี่ยอ๋อใช่ครับเป็น smart cab เดาว่าน่าจะเป็นปีศูนย์ห้าครับจะสเปคประมาณนี้นะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแถวๆนี้ภายในไม่แย่นะ ถ้าดูจากสภาพ พวกช่องแอร์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับวิทยุ มีวิทยุให้ด้วยอะไรให้อย่างนี้นะครับ คิดว่าแอร์น่าจะเย็นนะไฟฟ้าก็น่าจะใช้ได้นะเนี่ยฮะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็กระจกปรับมองข้างไฟฟ้าเดาว่าน่าศูนย์ห้าละคันนี้นะครับ ถือว่าไม่แย่ครับเครื่องน่าจะโอเคด้วยนะเพราะว่าเอาจริงครับเครื่องยนต์ของ Mazda Box เนี่ยโคตรอึดเลยไฟเตอร์นะครับรุ่นนี้ผมรีวิวเยอะมากๆนะครับ อะไรที่อึดแหละนะครับราคาก็คือตามที่ผมบอกเลยครับงบหลักหมื่นนะครับ Mazda Fighter Tiger นะครับรวมไปถึง ดีแม็กโฉมแรกนะครับใครที่มีงบประมาณนี้หรือสนใจงบประมาณนี้นะครับอยากจะประมูลรถเอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับจบหลักหมื่นการันตีแน่นอนครับสำหรับสยามอินเตอร์การประมูลนะสาขาโคราชครับมาฮะมาดูรถเก๋งนะครับที่ราคาจบไม่เกินแสนกันบ้างนะครับอยู่ในงบหลักหมื่นนี่ฮะคันนี้ก่อนเลย นิสสันอเมร่านะครับผม ยังไงฮะ ดูใหม่ๆแจมๆอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้โหดูสิ คานเดิมโรงงานไฟหน้าเดิมโรงงานซุ้มซอก สวยจะเจ็ดนะครับมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับหลายจุดนะ ประมาณนี้เครื่องโคตรแห้งเลยอะดูสิ อืมโอเคนะ ส่วนตัวผมชอบนะนะสำหรับนิสสันอ่าอเมร่าในโฉมนี้เนี่ยมันราคาไม่ได้แรงมากตอนนี้คืองบเราซื้อได้แล้วหกเจ็ดแปดหมื่นอะไรเงี้ยประมูลจบได้เลยอะคือซื้อไปขี่ได้เลยอะแล้วอึดด้วยนะประหยัดน้ำมันจัดๆอะสำหรับเครื่องบล็อกเนี่ยนะครับก็ตามนั้นนะครับอยู่ที่ชอบไม่ชอบภายในก็สวยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโอ้โหเป็นไงฮะคันนี้ภายในไม่แย่เลยนะครับ เบาะ two-tone <laughs> ขาวดำเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนอ่ะ นี่อ่ะนี่ครับประมาณนี้ ครับนี่ก็หลักหมื่นนะครับเนี่ยสำหรับนิสสันอเมร่านะครับแล้วก็จะมีอ่ามาด้าสองมาด้าสามนะนี่ก็จบไม่เกินแสนทั้งนั้นเลยนะครับหลักหมื่นทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยข้างหน้านี้นะ นี่ครับแถวๆเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ยฮะ นี่ก็น่าซื้อนะนะครับน่าสนใจนะครับ มาด้าโฉมนี้แต่น่าจะเป็นซีดานนะตัวนี้ครับใช่ครับเป็นซีดานนะครับ เนี่ยเคสอย่างเงี้ยครับจบไม่ถึงแสนนะครับ ก็รถขับได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรดูฝาหม้อน้ำเนี่ยใหม่ๆอย่างนี้เลย น็อตกงน็อตแก้มดูดิเห็นปะ นะครับดูง่ายจัดอะถ้าเขามาเปิดให้ดูอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่ต้องแบบไปเสียเวลามาวันประมูลนะครับแล้วก็ไปแย่งกันดูนะครับเราสามารถที่จะมาดูก่อนนะดูความพร้อมของตัวรถเบื้องต้นได้ก่อนเลยนะครับเนี่ย ดูสิฮะเป็นไงแม็กยางอย่างนี้นะครับตามนั้นเนื้อสีเนี่ยตำหนิเดียวนะของคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่คือตรงนี้นี่นี่ นี่หลังคาด่างนอกนั้นสีตัวรถฝากระโปรงนะครับพร้อมๆไม่มีด่าง นะครับจัดว่าเป็นรถเก๋งที่แบบจบราคาหลักหมื่นที่ค่อนข้าง น่าสนใจเลยทีเดียวคันนี้ครับอาจจะเกินงบหลักหมื่นนะครับคันนี้ก็น่าจะเป็นแสนบวกนะครับแสนต้นนะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป็นยาริสนะปี สองพันสิบสอง เครื่องแห้งๆสภาพสวยๆนอกในคือสวยมากๆอันนี้ซื้อไปเนี่ยประมูลได้ไปนะครับไม่ต้องไปเก็บไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขี่ได้เลยนะครับดูดูนะครับภายในคือพร้อมนะครับนี่ฮะตามนี้ นะครับปีสิบสองนะครับ เป็นตัว E นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันเลยนี่ประมาณนี้ นะครับก็อาจจะเกินงบแต่ผมมองว่ารถอะค่อนข้างสวยนะสำหรับยาริสคันนี้นี่ฮะ คืออย่างที่บอกนะครับมันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะคันนี้ดูสินี่ฮะ นะครับอาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับสำหรับยาริสคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับหลักหมื่นมาสด้าสองนะครับในโฉมซีดานนะ คันนี้น่าจะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโฉมนี้ครับ นี่ฮะประมาณนี้สีก็โอเคครับมีแค่ตำหนิกันชนอย่างเดียวนะครับสภาพห้องเครื่องดูไม่แย่นะครับแค่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกนั้นก็โอเครถขับใช้งานได้นะครับคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับรถเก๋งแบรนด์รองนะครับอย่างมาสด้านะครับก็ถามผมส่วนตัวน่าใช้นะครับราคาไม่ได้แรงนะฟังก์ชันเทคโนโลยีที่ติดมากับตัวรถเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับแบรนด์นี้มาดูยอดคันนี้นะครับในงบไม่เกินแสนนะครับนี่ฮะ สภาพห้องเครื่องประมาณนี้มีคราบน้ำมัน เล็กน้อยนะครับแต่รถขับได้ปกตินะครับเนี่ย แต่ผมไม่บอกนะว่าทำไมผมรู้ว่ารถขับใช้งานได้ปกตินะครับเป็นความลับนะครับ แต่ผมบอกเลยเลยว่ารถขับได้นะครับใช้งานได้ปกตินะสำหรับวีออสคันนี้นะ ภายในก็ตามนี้โอ้ด้านหลังล็อกเดี๋ยวดูใหม่ ครับภายในนะ อ่ะชัดๆกันไปเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับปรับมองข้างก็ไฟฟ้านะครับภายในแบบนี้หัวเกียร์ซิ่ง นะครับประมาณนี้ ภายนอกสีดำนะครับเดิมโรงงานมีตำหนิริ้วรอยข่วนตีนแมวชนใหญ่ไม่มีชนหนักไม่มีนะครับ รอยบุบชัดๆไม่เห็นนะครับก็จะเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับนี่ ตามนี้นะครับรถขับใช้งานได้ปกติคันนี้ผมเชียร์จัดๆเลยนะครับใครที่มองหา วีออสนะงบไม่เกินแสนไว้ใช้งานนะครับคันนี้ทีเด็ดก็ลองเข้ามาดูนะวันอังคารนะครับที่สามสิบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าปริมาณรถเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเดินไม่ไหวจริงๆไม่ทั่วจริงๆนะครับเอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจนะครับสเปคประมาณไหนนะครับทั้งที่ผมถ่ายแบบเห็นไปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะถ่ายไม่เห็นเนี่ยก็ลองติดต่อโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับเดี๋ยวผมช่วยไกด์ให้นะครับว่ามันมีสเปคประมาณไหนน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะอีโคคาร์หรือรถหรูอะไรก็แล้วแต่นะครับรถ คอกหัวเดี่ยวอะไรเงี้ยมันก็มีหมดนะฮะรถสี่ประตูรถครอบครัวอะไรเงี้ยก็มีนะครับก็ลอง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับกับทางช่องตำรารถเนาะเดี๋ยวจะช่วยแนะนำนะครับช่วยไกด์ให้นะครับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ